มาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้องครับ สวนสงฆ์แกเปะธรรมอุทยาน วัดหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม มากับหัวหน้าใหญ่ครับคุณยายครับวันนี้ครับมาถวาย องค์พระนาคปกนะครับผมไม้แก่นขามแกะจากมือบาลหานเองครับพี่น้องครับ สาธุน้ำกันได้พี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็นั่งทานะครับผม นั่งล่อปูออกมาจากกุฏินะครับนั่งล่อปูออกมาจากกุฏิ ปูก็ คงสิสันเช่านะครับสันเช่า เราก็ได้สัญญานะครับผมสัญญานำก็ล่อปูออกมาจากกุฏิแล้วก็ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าชาวบ้านที่มารอกัน รอคอยกราบนมัสการปู่นะครับหรือว่ามาพึ่งใบบุญพึ่งบารมีปู่ก็ ก็จะได้เข้าไปใกล้ปู่นะครับผม บ่าวเลาะฮ้านกะ มาเป็นครั้งที่สองนะครับรู้สึกว่า ตื่นเต้นนะครับเพราะว่ามาเทื่อแรกมาครั้งแรกนี่คนเต็มวัดนะครับ มาครั้งแรกคนเต็มวัดนะครับมาครั้งที่สองนี่คนบ่ค่อยหลายนะครับเพราะว่าบ่มีพิธีการ อธิษฐานจิตปลุกเสก เครื่องรางของขลังนะครับผมเป็นวันธรรมดา เดามาได้ครับว่าปู่อยู่หรือบ่อยู่เดามานะครับผมไม่รู้ว่าปู่อยู่นะครับ ประมาณสี่โมงเช้าปู่ก็จะเดินทางไปกรุงเทพนะครับพี่น้องครับถือว่าโชคดีนะครับพี่น้องครับ ครับที่พาขึ้นไปไหว้ ใกล้องค์ปู่ครับผมรูปเหมือนองค์ปู่มหาศิลา นะครับบ่าวเลาะฮ้านกับบ่เคย มาจักเทื่อนะครับหม่องนี้ครับตรงจุดนี้ เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกที่มาตรงจุดนี้ แล้วก็ประมาณตึกสามสี่ชั้นได้นะครับ ประมาณตึกสามชั้นสี่ชั้น ครับรูปเหมือนองค์ปู่ ปิดทางครับผ่านไปผ่านมาก็ ได้ยินเสียงแตรบีบใส่ตลอดนะครับเส้นทาง ระหว่างกาฬสินธุ์ไปหามุกดาหารนะครับพี่น้องครับ ใครบ่เคยมาก็เรียนเชิญได้นะครับผมกราบไหว้ องค์ปู่นะครับผมเป็นรูปเหมือนองค์ใหญ่นะครับ ติดถนนหนทางครับพี่น้องครับ ครับด้านหลังผมนี่ก็เป็น วัดหลวงปู่ศิลาหรือว่าธรรมอุทยาน บ้านแกเปะนะครับผมหรือว่าสวนสงฆ์แกเปะนะครับ ครับเดินทางกลับแล้วครับพี่น้องครับ มาอิ่มบุญแล้วครับวันนี้ครับ มากับหัวหน้าใหญ่อิ่มบุญเดินทางกลับแล้วครับพี่น้องครับมาถวาย องค์นาคปรกนะครับผมไม้เกินขามนาคปรก นะครับก็เสร็จสับด้วยดีเดินทางกลับแล้วครับพี่น้องครับ สาธุบุญน้ำกันเด้อสาธุ